กอดกันอีกครั้งแล้วคงต้องลาสัญญาจะจำทุกนาที ที่เราเคยสุขทุกข์กันต่างคนต้องไปไล่ตามความฝันไปคนละทางต่างมีจุดหมาย ต้องเดินทางอีกแสนไกล แล้วเราจะกลับมา เพื่อพบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า และนั่นคือสัญญา ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันดีๆ ให้ไปถึงปลายทาง ไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าไม่นานจะพบกัน ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ความผูกพันนั้นลบเลือน แค่มองตาก็รู้กันจับมืออีกทียิ้มให้อีกครั้งลากันอีกทียังไม่หยดน้ำตา จากลากันอย่างสวยงาม แล้วเราจะกลับมา เพื่อพบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า และนั่นคือสัญญา ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันดีๆ ให้ไปถึงปลายทาง ไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าไม่นานจะพบกัน ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ความผูกพันนั้นลบเลือน แค่มองตาก็รู้กันจับมืออีกทียิ้มให้อีกครั้งลากันอีกทียังมีหยดน้ำตา จากลากันอย่างสวยงาม Yeah, yeah. แล้วเราจะกลับมา เพื่อพบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า
นั่นน่ารัก
สัญญา
อะไรนะ
แค่เขียน
ตรงไหน
แบบน่ารักเกิน
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
รัก
ขอโทษ
ถ้ายังไม่เขียนบักอาร์ต
แน็กเขียนให้แม็ก
ของไม่ได้ตรวจสมอง ทำไมมาถ่ายใกล้จังอ่ะ
ขอดูหน่อยดูตัวหน่อยดูตัวหมุนตัวสิหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว ช้าช้า อ่ะหมุน <laughs> โอเคโอเค
ยังเท่านี้
โอ้ยังไม่เขียนให้เขาเลยนะ ต่อไปเขียนให้หน่อยนะ แพท
การไปเสียเองแน่นอน
วิดีโอ
แต่ยังไม่ได้ประตู แม่
สองคนนี้ถ้ามุมกล้องนี่แบบโอ้โหโคตรฟินอะ
โอ้ยดี
ไม่ว่า เขาของความเป็นแค่
อันเป็นสิเร็วอันเป็นสิ
เฮ้ย
อย่าถ่ายเขาถ่ายเพื่อนด้วย
เนี่ยเขาจิตจังไหมมั้ง พร้อมมากข้างหลังมันอยู่ไหนวะข้างหลังมันอยู่ไหน
ตกใจหมดเลย เพราะมันถ่ายวิดีโอ
ยาวเนาะความไม่ใส่ลายเนาะ
เพราะมันเป็นวิดีโออยู่นะ
รู้รู้รู้
แล้ว
ไป
เขียนมาเอียงมึงเลย
ไม่เขาไม่ถ่ายไม่ถ่าย คนน่ารักของห้องเถอะแหนโอ้โทษโทษ
ในเสื้อกู
สูงวัน สูงวันน่ะถอดใจสูงขึ้นนี่พอดีเลยมันทีเดียวลง
แหน
เหลือใครวะ
โอ้ไม่เห็นอ่ะนมใหญ่เนี่ยแสงแสงเยอะ เดี๋ยวเอาไปให้ที่บ้านฝาเรียนหกโมงใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวพลังหลัง
หัวหน้าโชว์เสื้อหน่อยเร็ว
เอาสักอย่าง
นี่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 
วิดีโอ โอ้ยจะเป็นโชว์กล้ามเนาะ โอ้ยทำไมไม่เขียนให้เขาสักที
สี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 อะไร
ไม่เขียนให้เขาสักที
สีเขียวล่ะ
โชว์เสื้อ โชว์เสื้อ
นี่นี่ก็ได้ว่าเป็นหยัง
ผมเป็นตูดครับ
โอ้ยมันบ่เกี่ยวหรอก
เคยเออ
ไม่ได้อ่าน ไอ้เขียนอย่างที่เอาข้างเอาเนี่ยเนี่ย
พี่
โอ้ฮะ
เฮ้ยเขาไม่เอามาด้วย โอ้ยถ้าจะสูงขนาดนี้ ไป
เอาพิมพ์ชื่อมันให้หน่อยได้ป่ะ
รอเรือตลอด
สีเขียว เริ่มเขียนเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมต้องเดียว
ไม่ได้สูง
หน่อย
ถ่ายวิดีโออยู่
ไม่เว้ย
ใกล้ไปนะ
ถ่ายเขาหน่อยถ่ายถ่ายเขาหน่อยถ่ายเขาหน่อย
มันซูมว่าที่ฟัน
ยิงเห็นไหม อะไรอีก เขียนดีมาก หวานมากเลย
โอ๊ยจะมันใกล้เขียน โอ๊ยไม่เชื่อยังไง
ตีอีฟได้ไหม ไม่แกไม่ถ่ายนั่นมึงกดอะไรวะเมื่อกี้
ถ่ายวิดีโอหรือรูปภาพ
แบม มันไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนไหม คลิปนี้ ไม่มีใช่ไหม
มีมีมีมันยังเล่นต่อไป
เล่นต่อไปใช่ไหมเพราะเมื่อกี้พี่มัน
ใช่ใช่ มันยังเล่นต่อ อ่าได้ได้พี่ว่าจะเขียนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมาเขียนคิดอยู่ไปก้อนไปก้อน คิดอยู่ว่าเขียน ไอ้กวนตีน
ยืมปากกาก่อน
ว้าวเขียนเรียงวะ
ข้างหลังมันจะเขียนง่ายไหม
ไม่เหม็นก็ดมไป
เดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
โอ้หาเจอยัง ยืมปากกาหน่อย ยืมปากกาหน่อย
การบินไทยสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับเจอกันใหม่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แล้วเจอกัน
ก็คิดถึงเธอเป็นใหญ่
ปากกาล่ะ
เพียงน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอกันนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ยังคง
มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่ม ในใจ